ทุกคนอยากให้ไปดูคลิปสาวเขมรท่านนี้นะครับ ที่เขาพูดนะฮะ ในมุมของเขาและในมุมคนไทยถ้าคนไทยมาดูคลิปบ่าวเต้ยพล และจะคิดยังไงนะครับทุกคนไปดูนะฮะเขาบอกว่า จะให้สำนึกบุญคุณอะไรนะครับผม เพราะว่า คนไทยนะฮะไม่ใช่พ่อใช่แม่ของเขานะครับผมเนาะอยากให้ไปดูคลิปครับผม
ยินได้เห็นแล้วมันเจ็บใจมากค่ะ เจ็บใจ เจ็บจริงๆค่ะ คำพูดว่าพวกมึง พวกคนต่างด้าว ให้มาอยู่ประเทศไทยเมืองไทยที่ดินไทยทำไมคนต่างด้าวไม่สำนึกบุญคุณคนไทยมั่ง หนูขอถามพี่หน่อย ทุกวันนี้คนต่างด้าวมาอยู่กินฟรีใช่ไหม ขอข้าวคนไทยกินใช่ไหมขอบ้านคนไทยอยู่ใช่ไหมคะหนูขอบอกว่า ห้องก็เช่าบ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อกินเองค่ะไม่ได้มาอยู่กินฟรีเลยค่ะ แล้วให้สำนึกบุญคุณอะไร หนูเห็นส่วนมากน่ะ คนไทยตัวเองน่ะไม่อยากเอาคนไทยไปทำงานด้วยเลยเพราะว่าคนไทยมันขี้เกียจ ทำไมถึงเขาอยากได้คนต่างดาวกัมพูชาเมียนมามาทำงานเพราะว่าคนต่างดาวกัมพูชาเมียนมาเป็นคนขยันทำงานดีเข้าใจงานไม่เหมือนคนไทย อันนี้หนูขอพูดตรงๆนะคะ แต่อย่ามาดูถูกคนต่างด้าวแล้วให้คนต่างด้าวสำนึกบุญคุณคนไทยหนูขอถามว่า ทุกวันนี้คนต่างด้าวมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยกินฟรีใช่ไหม คนไทยให้ข้าวกินทุกวันให้ต่างชาย
ถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทำงานนะประเทศพี่ก็ไม่เจริญถึงทุกวันนี้หรอก ไม่ใช่เห็นคนแถวบ้านหนูมาอยู่แล้วรวยนะพี่เขาก็รู้จักทำงานเขาก็รู้จักเก็บพี่ แล้วพี่ไม่ต้องมาไล่พวก
เอาละครับนะฮะสองสาวกัมพูชานะครับผมที่บอกว่า ไม่สำนึกบุญคุณนะครับผมจะให้สำนึกบุญคุณคนไทยเรื่องอะไรนะครับผมทีนี้ ผมขอพูดในฐานะที่เป็น แรงงานคนหนึ่งนะครับอยากให้มาดูคลิปนี้เหลือเกินนะฮะคนกัมพูชาทั้งหลายแหล่นะครับผมเนาะ คือ บ่าวเต้ยพลอยากบอกว่า คือการสำนึกบุญคุณรู้บุญคุณคนนี่นะครับมันเป็นเรื่องที่ดีนะ นะครับ แต่ในสังคมของกัมพูชาหรือประเทศกัมพูชามีหรือไม่อันนี้บ่าวเต้ยพลไม่รู้นะฮะแต่ว่าส่วนลาวกับไทยเนี่ยนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าคนลาวคนไทยเขาจะสอนให้รู้จักรู้จักบุญคุณของคนนะครับเหมือนบุญคุณพ่อแม่เนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะคนที่สั่งสอนคนที่ดูแลนะครับเหมือนพ่อแม่ก็คนที่เลี้ยงเรามานะครับผม ก็ จะ ให้สำนึกบุญคุณนะครับผมนี่คือการ สั่งสอนนะครับผมในสังคมประเทศไทยเนาะแต่ในสังคมของกัมพูชานี้ไม่เข้าใจนะครับ มีหรือไม่อันนี้ผมไม่รู้นะผมก็อยากถามคนกัมพูชาหลายๆคนเหมือนกันถ้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ คือประเทศไทยเนี่ยนะบ่าวเต้ยพลก็อยู่มาหลายปีนะครับทุกคนเนาะ ประเทศไทยจะมีวันพ่อนะฮะวันแม่วันสำคัญสำคัญวันครูนะครับผมเนาะ ทำไมประเทศไทยถึงมีวันครูนะครับคือครูบาอาจารย์คนที่สอนหนังสือคนที่ให้ความรู้คนที่ให้ ปัญญานะต้องพูดแบบนี้นะครับแต่คนไทยเขาจะสอนเสมอว่า ให้สำนึกบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะให้รู้จักผู้ใหญ่นะครับผมเนาะ วันครูประเทศไทยบ่าวเต้ยพลรู้จักที่บ่าวเต้ยพลเห็นนะครับผม เด็กนักเรียนก็จะซื้อมาลัยนะฮะดอกมะลิไปไหว้ครูนะครับผมเนาะคือสิ่งที่ ได้เห็นจากสังคมในประเทศไทยนะครับทีนี้มาพูดถึงการ สำนึกบุญคุณนะครับ คือบ่าวเต้ยพลอยากจะบอกอย่างนี้เนาะในฐานะที่เป็นแรงงานเหมือนกันนะครับผม คือตอนที่บ่าวเต้ยพลมาที่บ้านจากบ้านมามาที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับมาทำงานกับเจ้านาย บ่าวเต้ยพลไม่มีพัดลมไม่มีผ้าห่มไม่มีหมอนไม่มีที่นอนเจ้านายหาให้นะครับผมเนาะ นี่แหละครับ สิ่งที่เราได้รับจากคนคนหนึ่งนะครับผมเนาะ มันไม่ใช่แค่ว่าเงินจ่ายแล้วก็จบนะคือการอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันนะครับ เขาให้งานเราทำ ก็จริงเราทำงานให้เขา เขาก็ได้งานเราก็ได้เงินมันก็จริงแต่อย่าลืมว่านะครับคือ บุญคุณเนี่ยนะฮะมันชดใช้ด้วยเงินทองมันไม่ได้นะครับชดใช้ด้วยงานไม่ได้นะนะครับ ต้องคิดแบบนี้นะว่า ทำไมเขาต้องเลือกเรามาเป็นลูกน้องทำไมเขาต้องเลือกเรามาทำงานนะครับ ต้องคิดแบบนี้ครับนะ ถ้าเขาไม่ให้โอกาส นะ เราก็ไม่ได้สิทธิที่ดีๆงานทำที่ดีๆนะครับผมเนาะ อยากให้คนเขมรหลายๆคนนะที่ปากดีนะครับผมก็ไม่ได้ทั้งหมดเนาะ อยากให้คิดใหม่นะครับ เหมือน คุณอยู่กับพ่อกับแม่ที่กัมพูชาเนาะคุณที่ผู้บังเกิดเกล้าเป็นพ่อเป็นแม่เราเนี่ยนี่คือมีผู้มีพระคุณนะในสังคมไทยที่เขาสั่งสอนมานะครับผมเนาะ เหมือนกันเจ้านายนะก็เหมือนคนที่ให้ชีวิตใหม่เรา คนที่ให้งานทำเรา คนที่ให้เงินเดือนเรานะฮะ เรามาอยู่ที่ประเทศไทยเรามีงานทำนะมีเจ้านายดีๆใจดีกับเราเราก็อยู่ได้นานเราก็มีเงินสร้างตัวมีเงินส่งไปบ้าน นะครับไปพัฒนาครอบครัวพัฒนาชีวิตตัวเองนะครับผมเนาะ คือแน่นอนนะครับทุกคนทุกประเทศไปแต่ละประเทศ ต้องมีค่ากินค่าอยู่ค่าเช่าห้องค่าพาสปอร์ตหนังสือต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่คนไทยให้ทำแบบนั้นนะครับ หนึ่งเลยนะคือการทำงานคุณก็จะได้สิทธิหลายๆอย่างจากจุดนั้นจะได้คุ้มครองตัวคุณด้วยและคุณจะได้ ประโยชน์จากตรงนั้นนะครับการที่คุณมีบัตร นะฮะในการทำงานมี work permit นะทั่วโลกนี้เขาเป็นกันหมดครับเขาเป็นเหมือนกันนะ แต่ เขาไม่เนรคุณเหมือนเขมรนะฮะ เนาะอยากให้เข้าใจเสียใหม่นะคำว่าสำนึกบุญคุณนะฮะ ทำไมเนาะทำไมถึงบอกอยากให้สำนึกนะครับ คือ ความดีนะความดีจากนายจ้างความจริงใจจากนายจ้าง นะ ถ้าคิดในมุมของคนเขมรนะฮะว่า เราทำงานให้เจ้าเท่าแก่เท่าแก่ก็ได้งานเราก็ได้เงิน ถ้าวันไหนที่เรากลับบ้านก็จบมันไม่จบนะทุกคนนะ ลูกน้องบางคนเขาก็ยังโทรมาหาเจ้านายมาคุยกับเจ้านายนะครับ คือไม่ได้ตัดสายสัมพันธ์นะถึงแม้ว่าเราอ่ะไม่ได้มีเงินทองมีอะไรไปให้เท่าแก่เนาะ แต่เราก็รู้จักกตัญญูรู้คุณมันเป็นเรื่องที่ดีนะ อีกอย่างก็คนไทยในสังคมไทยเขาก็ปลูกฝังมาแบบนี้นะเป็นหนี้ต้องชดใช้เป็นมีบุญคุณต้องทดแทนนะ ถึงแม้เราไม่ได้ทดแทน ด้วยสิ่งของแต่เราทดแทนด้วย หัวใจนะครับน้ำใจเนาะที่มีต่อเจ้านายนะครับผม นะครับ แล้วก็มีสาวคนหนึ่งบอกว่าถ้าไม่มีแรงงานเขมร เนาะถ้าไม่มีแรงงานเขมรประเทศไทยก็ไม่เจริญไม่พัฒนานะครับ คือการสำคัญตัวเองที่ผิดๆมันก็ไม่ดีนะบางทีหลงตัวเองไปมันก็ไม่ดีนะคือบ่าวเต้พลอยากจะบอกแรงงานเขมรเลยนะครับ คือประเทศไทยเนี่ยนะ คือประเทศเขาเจริญเนาะประเทศเขาเนี่ย มีสนามบินก่อนที่จะมีประเทศเขมรอีกนะครับที่บ่าวเต้พลรู้มานะครับผมเนาะและอ่าและเราอย่าสำคัญตัวเอง ผิดนะ หนึ่งเลยนะครับประเทศที่เจริญได้ที่พัฒนาได้ต้องมีผู้นำที่เก่งต้องมีผู้นำที่ดีต้องมีผู้นำที่คิดการไกลนะครับผมเนาะ คือแน่นอนในโลกใบนี้นะฮะถ้าประเทศไหนที่มีสิ่งที่บ่าวเต้ยพลพูดแบบนี้ประเทศนั้นก็จะเจริญ ถ้าผู้นำที่แย่ผู้นำที่ไม่ดีโกงกินนะฮะเอาแต่พวกพ้องเอาแต่พี่น้องตัวเองนะหาผลประโยชน์เพื่อกอบโกยนะครับประเทศชาติก็ไม่เจริญนะมันไม่เกี่ยวกับแรงงานเขมรนะครับผมเพราะว่าเชื่อนะถ้าไม่มีแรงงานเขมรมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยก็ต้องหาแรงงานจากประเทศอื่นมาทำนะครับเพราะว่าหลายๆประเทศเขาก็อยากมาทำงานที่ประเทศไทยย้อนเพราะว่าค่าแรงมันสูงค่าแรงมันเยอะกว่านะครับผมเนาะนั่นแหละครับบ่าวเต้ยพลอยากพูดให้คนเขมรเข้าใจนะอยากให้รู้ว่าบุญคุณคืออะไรนะครับคือคนไทยถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่เนาะบ้านบ่าวเต้ยพลก็ศาสนาพุทธเหมือนกันนะพระพุทธเจ้าก็จะสอนตลอดนะฮะการกตัญญูรู้คุณอะไรก็คือศาสนาเนาะสอนให้เราเป็นคนดีให้รู้จักกตัญญูรู้คุณเป็นเรื่องที่ดีเนาะนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดเห็นกันยังไงครับพี่ๆคนไทยนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจบ่าวเต้ยพลด้วยเด้อครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับสบายดีนะครับสวัสดีครับ